หัวแล้วเนี่ย ปู นะโมโหโตโตอะหังมายะหังยะหังสุสุติโมสุสังฆังปฏิทิเตเวนะโมพุทธายะเอ้ารวยอายุยืนสุขภาพแข็งแรงทุกคนทุกคน ถ้าแม่ย่านะร้อยกับสิบสี่ปีทุกคนทุกคน ครับ แข็งแรง จะอยู่ไหวไหม
ครับวันนี้
แล้วสิบเอ็ด
ผมและทีมงานโดย
สิบเอ็ด
คุณต้อมตลิ่งชันนะครับแล้วก็คุณเชษฐ์แล้วก็
ทำบุญบ้าน สิบเก้า สิบเก้าประจำตัวเลขท้ายรถ
ลูกน้องคู่ใจแล้วก็ผมถั่วแระเชิญยิ้มนะครับ ได้มารับ
แต่
พรจากพระคุณเจ้ามารับมอบวัตถุมงคลซึ่งเป็นที่มหานิยมของ ศิษยานุศิษย์มากๆคือ พระพุทธมหา
เนาะ
ชนกนะครับ ทรงเครื่องกษัตริย์ ซึ่งได้หล่อแล้วก็เป็นจำลองเป็นองค์พระประธานซึ่งวันนี้ก็มากราบขอพรกับหลวงพ่อมหาเฮงด้วยนะครับแล้วก็ทุกคนก็ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับในการนี้นะครับสวยงามมากก็อยากจะบอกกับศิษยานุศิษย์นะครับยังมีเหลืออยู่นะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะได้ก็ติดต่อมาที่วัด หรือว่าติดต่อมาที่ถั่วแระได้เลยนะครับ
เป็นพระอะไรประจำรัชกาลที่สาม
ถูกต้องครับ
ครับ
ย่อมาจากวัดไหน
อันนี้ได้แบบมาจากวัดปทุมคงคา
ซื้อปางอะไรครับในหงายมือเงี้ย
ปราง
สะดุ้งมารประทานพรด้วย
โอ้
สะดุ้งมาร
สะดุ้งมารประทานพร
ประทานพร
ครับ
หรือมารสะดุ้งประทานพรก็ได้นะครับ โอ้